จังไหนมันบ่มีหม่องสิปาดมึงคน
ตอนนี้เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เพิ่งจะเริ่มค่ะ
ฟัน
ใกล้จะสล็อตใกล้จะแบบ
คือกูบอกว่าเนี่ยไปซื้อมีด
ครบทีม
บางทีน่าว่าใกล้ห้องใกล้หอให้ไปซื้อ
อย่างเงี้ย
คนโคก อันนี้โคกที่สองแล้วนะ
มัน เจ็บหัวว่ะเนี่ยมันเป็นไม่เก็ตไงอ๋อ
โคกที่สองแล้วนะเนี่ย
มันเป็นอาการผมพกยาตลอดอ่ะ
โคกนี้ไว้ใส่ยำ
ไอ้อ้อมเป็นไมเกรนขึ้นตามันพอตาเหลม
โค้งนี้คอมีหัน
อ้อมมา
<laughs> ก็มีหัน
อะไรไอ้ยังก็มี
เออกับแก้มเพื่อนกับแก้มเพื่อนมาเลยเดี๋ยวรอมึงอยู่เนี่ยจะ
ทำป้าย ทำป้าย
Happy Birthday จะจุดเทียนให้รอมึงอยู่เนี่ยมีครบสุด
จุดเทียนกับหอย
เออรีบมาเด้อให้เวลา5 นาทีเด้อเพื่อน
เอาเทียนมาตั้งบนหอยครับ
เออว่าอยู่
เออ
เพราะว่าชอบหอย
ฮะ เออรีบมารีบมารีบมา
ชอบอยู่แล้วหอย
ฮะ
ชอบกินหอยโอ้ยเราพลัง
เออแค่นี้แหละ
วันนี้
เลี่ยม
ไม่รู้อะไรอร่อยไม่อร่อยสองพ่อครัวนี้ลงมือเต็มที่ครับ
มาอยู่
วันเกิดเพื่อนทั้งที
เออ ว่า
ลงทุนลงมือ
กูว่าจะซื้อพลังเลี่ยมให้มึงนะดูไอ้นั่นนะครับดูไอ้ที่นั้นมันทำโพสนะครับ
มันมีเหนื่อยอยู่หรอวะ
มันขาดงานมาครึ่งวันเดี๋ยวมันก็จะไปไหนเพราะว่าโพสมันขาดไม่ได้ครับ
<laughs>
มันมีนัดครับ
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
วันเดือนนี้จะรับ100 ใบครับ
กระดูกไง
เขาบอกมันไป
ไอ้นี่ล่ะ
ร้อยไป
ที่จุดแคบเนี่ยกูว่าไม่เกี่ยว
นี่ล่ะ ไอ้นี่ก็ดู
ที่เขามีแต่ว่า
เนี่ย
เออ
ซื้อมาเนาะของปลอมไหม
ไอ้นี่ก็กระดูก
เออ
โอ้ยหมอบ่ฮอดต้ม
ต้มสองรอบก็แบบ
ต้มหมอนี่เอา
เมนูวันนี้ เหลืออีกตั้ง 3-4 อย่างอันนี้แค่แบบ
เซิร์ฟ
เซิร์ฟ
เรียกน้ำย่อย
เรื่องน้ำย่อย
เรียกน้ำย่อย
อาหารเร่งด่วนครับ
เมนูนี้มีอะไรล่ะครับโคกพริก
<laughs>
เมนูวันนี้น้ำพริกแหลก
สองหม้อเลยในลวกใส่
ที่แน่ๆเจ้าของวันเกิดกินไปกระป๋องเดียวบอกอาการมาเอาแล้วครับ
นี่มันจะกินกลางด้วยกันเนาะ
เมาแล้วครับนี่ผัก
ข้าไปเนี่ย
ผักชี
ผักชีครับแต่ภาษาอีสานผักหอมป้อม
นี่ผักปลอมแซ่นี่
อืม
นี่มันต้นไงปะ
โอ้ยตัวไหนวะเฮ้ยเจเนียน
พอแล้ว
200
บ่ยิ้มหรอก แม่ก่อนจิ้มแม่น แม่ก่อน
เมียนเหรอเนาะ
แม่นได้ปะ
ญี่ปุ่นขายเนาะมันเป็นร้านไทยนะเว้ยนี่ซื้อร้านญี่ปุ่นเหรอ
แม่นได้เผิกไอ้แต่มันอย่ามาต้นใหญ่ปะ
โอ้ย
ดินญี่ปุ่นมันสวยไง
เออมันตีอันนี้ก่อนมันเอ็นพอร์ตมันก็เป็นอีน่ะมันใจก็อันนั้น
บ่แม่นบ่แม่น
อันนั้นผักซีรี
อันนั้นเป็นห้องว่าพักไอ้พักชีฝรั่ง
เลยขี้มันลวกหอย
มันคิวๆกันไหน พักชี
หอยใหญ่ไม่อร่อยหอยเล็กอร่อยอ่ะก่อน
มันเขาห้อง
หอยใหญ่เอาไว้ใส่สุกี้ดีกว่า
อยู่บ้านเรามี
เฮ้ยก่อนชอบหอยใหญ่ๆเลย
มันใจพักชีฝรั่งเป็น
<laughs>
หอยประมาณ40 4 5 40ปี
อย่างมั่ว พักอันนั้น
เฮ้ย
50 ปี พวกกูมีซิมบาเว้ยสำหรับเด็กกุ๊กจิ้มเดี๋ยวรอให้เขารู้เลยว่าการเอาท่า
ผักยังไม่เตรียมเลย หมูเนื้อเตรียมที่แล้ว
ไม่มีอะไร
อย่างไว้กุ้งนายออกไปก่อนนะครับ
กุ้งในออกลงมือเองครับ
มันต้องเปลี่ยนกุ้งเรื่อยๆนะครับ
คนเราก็เข้าไปงามเนาะ
ว่าไงแตง
เดี๋ยวสูเห็นเอี้ยกูสูสิหนาว
แตงแตง
ใหญ่กู
แตง
ไหนเอ้ยมึง
หนาวยังมันสีฮ้อนเป็นหนาวแล้วมันสิว่าหนาวยังงามนี้
แตง แหม
อายุกี่ปีแล้ว
อย่าเก๊กรออย่าเก๊กรอ
อายุมีแล้วนี่สิหาเขาเดือน5เดือน6นี่หนาวไปหนาเลย
44 พี่ตุ่ม
มันไส้ ทำอะไรเป็นกับเขาบ้างเนี่ย
กูพี่กูจะสู้ที่ฮ้อนเลยเอออายุมันสีฮ้อนไปหนาอยู่
ฮะ ทำอะไรเป็นกับเขาบ้างเนี่ย
เออตุ๋มมาไหมเนี่ยตุ๋ม
ได้แต่ล้างได้แต่เตรียมของครับ
บอกหันโน้ตไอ้เหี้ย
คนปรุงอยู่คนตรงนี้ครับคนนี้คนปรุงครับ
แล้วล้างพักรถได้ไหม
เออไอ้กูกินแล้วไอ้คิดเหรอ
แล้วกูจะสร้อยไปใช้ยับ
ไอ้ปลาหมึกเอาไปเสียปะ
พูดว่างไว้ทั้งตัวผลไม่คนนะว่างไว้
เสร็จแล้ว